สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเติ้ลสตาร์คาร์รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะคะ วันนี้เติ้ลมากับคันนี้เลยค่ะ Honda Jazz ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว จี อี นะคะ แล้วก็เป็นตัว V ด้วยเป็นตัวรองท็อปนั่นเองค่ะ ค่ะน้องคันนี้นะคะ ค่าตัวจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของด้านหน้าน้องนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ไฟหน้าดวงโตๆอย่างนี้เลยนะคะ ใส่กิ้งเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ในส่วนของด้านหน้ากระจังหน้ารถก็จะเป็นแบบนี้เลยกระจังสีดำอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้เป็นโครเมียม Honda นะคะ ต่อมาเดี๋ยวต้นจะมามาดูนะคะ น้องคันนี้จะมีตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ Honda Jazz ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว V เป็นรองท็อปนะคะ สภาพก็คือกริบเลยแล้วก็สีสันนะคะ โดดเด่นมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ ทางร้านก็จะมีนี่ให้ด้วย เป็นแม็กแกมไลท์นะคะ แล้วก็จะเป็นขอบ สิบห้า นะคะ จัดทรงให้สวยๆเลยค่ะ ใครที่จะออกรถมือสองแล้วอยากไปแต่งแม็กเพิ่มก็คือในส่วนนี้ก็คือไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่ามีแม็กมาให้แล้วเลย ต่อไปเดี๋ยวต้นจะพาไปดูด้านในกันต่อนะคะ ค่ะ ตอนนี้เต้นก็อยู่ด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวเต้นจะพามาดูก่อนเลยนี่พวงมาลัยนะคะ ของน้องจะมีมัลติฟังก์ชันมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไมล์นะคะ ให้มาดูแพนกันนิดนึงนะคะ ไมล์น้องจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าปัดสีส้มแบบนี้เลย ต่อมานะคะทางด้านแอร์นะคะ ก็จะมีแอร์ทางด้านตรงกลางตรงนี้ สองจุดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัว เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใส่แผ่น ซี ดี ได้นะคะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ใครอยากฟัง YouTube ก็คือต้องเสียบสายตรงนี้ได้นะคะ ต่อมานะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมี power outlet อยู่ทางด้านตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี ยู เอส บี ด้วย แล้วก็เกียร์นะคะ จะเป็นระบบเกียร์ออโต้แบบแนวตรงอย่างนี้เลยนะคะ ขับง่ายนะคะ แล้วก็จะมีที่ใส่ของอยู่ทางด้านนี้นะคะ วางแก้วน้ำได้ ใส่ของได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวต้นจะพาไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะพาไปดูด้านหลังคนขับกันนะคะ เดี๋ยวต้นจะพาให้ดูเม็ดอาร์คกันตรงนี้นะคะ นี่ นี่เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะคะทำไมต้นถึงให้ดูเม็ดอาร์คตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นรถที่มีชนหนักมาหรือว่าอะไรมานะคะ เม็ดอาร์คตรงนี้มันจะหายไปนะคะ แต่ว่าเม็ดอาร์คคันนี้นะคะ จะอยู่ครบอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปต้นจะพาไปดูด้านในต่อเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้นก็จะมาอยู่ในส่วนของด้านในตรงนี้แล้วนะคะ ด้านหลังคนขับอย่างนี้เลย ก็คือจะให้เบาะมาเป็นเบาะสีดำกำมะหยี่นะคะ ตัดกับสีกรมอย่างนี้เลยนะคะ ในส่วนของความกว้างนะคะ น้องแจ๊สคันนี้ก็คือให้มาแล้วนะคะ ก็คือ legroom นี่ก็คือเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ นั่งสบายนะคะ ค่ะ ในส่วนของน้องแจ๊สคันนี้นะคะ ใครที่ไปต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็เก็บสัมภาระเยอะๆเนี่ย ก็คือแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยสามารถพับเบาะได้นะคะ เดี๋ยวต้นจะพับให้ดูนะคะ ว่าเบาะพับยังไงได้บ้างค่ะ ก็คืออย่างนี้เลยนะคะ จะพับไปแบบ หกสิบ สี่สิบ นะคะ เป็นแบบเรียบลงไปอย่างนี้เลยนะคะ หรือว่าจะพับแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวต้นจะพับให้ดูนะคะ อึ๊บ นี่มาพับได้สองแบบนะคะ ก็คือนอนเรียบลงไปกับขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปต้นจะพาไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ต้นก็อยู่ในส่วนของด้านหลังแล้วนะคะ เดี๋ยวต้นจะเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ นี่ ปึ๊บ เข้ามาดูเลยค่ะ ด้านหลังก็คือกว้างมากๆเลยนะคะ ก็คือใครที่เป็นสายแคมปิ้งหรือว่าไปต่างจังหวัดบ่อย หรือว่ามีการทำค้าขายนะคะ อาชีพค้าขายก็คือเหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องใส่สัมภาระได้เยอะมากเลย เดินทางไกลอะไรอย่างนี้ค่ะ สบายหายห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเก็บสัมภาระได้เยอะจริงๆนะคะ เดี๋ยวต่อมานะคะต้นจะให้ดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็คือน้องจะมีสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ เวลาถอยหลังใครจอดถอยหลังไม่เก่งเนี่ยก็คือคันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มีมาให้แล้วก็คือท่อนะคะ เป็นท่อแต่งมาให้แล้วนะคะ ใครสายซิ่งนี่ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วมีทั้งแม็กมีทั้งท่อมาให้แล้วจบๆเลยค่ะ ซิ่งๆเลยนะคะคันนี้ค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวน้องแจ๊สคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสอง เป็นตัว จี อี นะคะ แล้วก็เป็นตัวรองท็อปสีฟ้าอันโดดเด่นตรงนี้ด้วยนะคะ และใครนะคะที่มาจากคลิปนี้นะคะ เติ้ลก็จะมีโปรให้ด้วยนะคะ เป็นโปรฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจัด ฟรีค่าดำเนินการนะคะ และใครที่สนใจน้องคันนี้จริงๆนะคะ อยากดูเพิ่มเติมก็คือสามารถแคปคลิปนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย